สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนเย็นๆเนาะค่ะพี่น้องจ๋าเย็นแบบไหนพี่ละจ๋าเย็นหกโมงครึ่งค่ะทุกคน เป็นจังใดกันเนาะค่ะ ถึงบ้านกันหรือยังกินข้าวกับอะไรกินข้าวแลงกับหยังเนาะค่ะพี่รัฐก็ยากคักยากแน่เนาะค่ะพี่น้องจ๋าก็เลยบ่ได้มาหดผักเนาะค่ะพี่น้องจ๋าไม่ได้มารดผักเลย แล้วก็ไม่ได้มารดแตงโมเลยเนาะมื้อนี้ก็สิพามาเมืองว่าแตงโมยามมื้อแลงเป็นจังใดเนาะค่ะ เย็นมากๆแล้วเนาะค่ะพี่น้องจ๋านี่ดูบรรยากาศตอนเย็นๆดูท้องฟ้า พี่น้องจ๋าเมืองท้องฟ้าแล้วพี่น้องสิรู้สึกว่าจังใดค่ะคันแม่นคนอยู่ไกลเฮียนไกลซ่าน <coughs> โอ้ยคันแม่นคนขออภัยหลายๆเด้อค่ะคันแม่นคนอยู่ไกลบ้านไกลเฮียนไกลซ่านเนาะค่ะพี่น้องจ๋าก็สิคึดฮอดบ้านคึดฮอดเฮียนคึดฮอดซ่านคึดฮอดบ้านเกิดเมืองนอนของเฮาเนาะพี่น้องเนาะคึดฮอดพ่อฮอดแม่คึดฮอดพี่ฮอดน้องคึดฮอดลูกฮอดเต้าคึดฮอดภรรยาคนสวยคึดฮอดสามีคนหล่อเนาะพี่น้องเนาะนี่คือกันค่ะพี่รักก็คึดฮอดสุผู้สุคนคือกันเด้อค่ะเด้อนี่ยามมื้อแลงพี่น้องเอ้ยบรรยากาศบ่อยากพากบ่อยากเว้าเนาะค่ะพี่น้องจ๋ามันสุดยอดมากๆเลยเด้อค่ะพี่น้องเด้อนี่ขนาดหกโมงครึ่งก็ยังมาถ่ายเนาะพี่รัตเนาะโอ้ยบ่แม่นหยังดอกค่ะมาจอบเมืองแตงโมแตงโมพี่รัตก็เริ่มเหี่ยวเริ่มเฉาแล้วเนาะค่ะพี่น้องจ๋าจอบดูพริกตอนหกโมงครึ่งพี่น้องเป็นจังใดแสงสว่างบ่เพียงพอแต่ก็บ่เป็นหยังค่ะ เพราะว่ามีใจรักเนาะค่ะพี่น้องจ๋าเอายามมื้อแลงจังสี่พี่รักคือพอวอเพเวอยู่ในสวนบ่ย่านบ่จ้า พี่รัตน่ะบ่ย่านมันดอกจ้าพี่น้อง มันต้องย่านพี่รัตจ้า <laughs> หน้าตาเป็นอาวุธพี่น้องจ๋านี่คือแตงโมตอนเย็นๆหกโมงเย็นเนาะค่ะหกโมงครึ่งพี่น้อง นี่พริกพี่รัตเด็ดไปหมู่ว่านก่อน แตงโมก็หลายหลายใหญ่ขึ้นเรื่อยๆพี่น้องเอ้ยมันสิรอดเขาบ่ล่ะพี่น้องจ๋านี่จะเป้าเอาไปเด้อจ้าคอยพี่รัตได้ซิมจักหน่วยก่อนเด้อคอยเอาไปเด้อเออ ให้พี่รัตได้ซิมจักหน่วยเมืองจักหน่วยก่อนเด้อว่ามันหวานหรือบ่หวานเด้อคอยเอาไปกินเด้อจ้าขี้ขโมยน้อยขี้ขโมยใหญ่ก็ได้ <laughs> จอบเอาก็จอบผู้จอบก็จอบเด้อค่ะพี่น้องพูนอยู่พุ่นก็มีเด้อค่ะพี่น้องจ๋าอยู่พูนน่ะเห็นบ่นี่หน่วยนี่ก็มีค่ะพี่น้องจ๋าจอบดูแตงโมตอนหกโมงเย็นพี่น้อง ผู้ใดพาเฮ็ดพาทำเนาะพี่ลาเด้ยก็คือฮอดมันพี่น้อง ตอนแรกก็ว่าสิบ่มาดอกพี่น้องเอ้ยพี่รักก็เลยแวะมาเมืองแตงโมเจ้าของบ่แม่นว่าหวงหรือบ่แม่นว่าอีหยังเด้พี่น้องจ๋าพี่รักอะเฮ็ดงานอุ้ย งมอยู่แล้วหกโมงครึ่งเอ้ามันหกโมงครึ่งเลยตัวนี่บ่ทันได้ไปสวนอยู่เนาะค่ะเนาะก็คิดฮอดสวนมื้ออื่นก็เป็นวันหยุดแล้วเนาะค่ะพี่น้องจ๋าพี่รักก็คิดฮอดสวนโอ้ยบ่ได้หยังไปกินดอกจ้ามื้อนี้บ่ได้เก็บผักฟรีนำเนาะค่ะพี่น้องจ๋าเพราะว่าเฮ็ดแต่งานเนาะค่ะพี่น้องจ๋านี่มึงยอดอ้วรั่วอยู่ค่ะพี่น้องนี่อาทิตย์หน้าก็เป็นหมากแล้วเต็มคักๆเลยบัดนี้เนาะลูกค้าก็จองไว้เด้อค่ะเด้อคันบ่จองบ่ได้กินเด้เพราะอิหยังรู้ว่ามันมีหน่อยมันแซ่บค่ะพี่น้องจ๋าเอาผู้ใดเห็นแล้วก็จองไว้ก็ได้เนาะค่ะเนาะบ่ขายแพงดอกพี่น้องเอ้ยขายพอได้ซื้อปุ๋ยนี่ล่ะ <laughs> เอางามอีหลีค่ะพี่น้องนี่หกโมงแลงพี่น้องเป็นจังไดท้องฟ้าบ้านเฮาเป็นจังไดเนาะส่วนทางสมุทรสาครมืดแหลกกาตาดพี่น้องเอ้ยจักว่ามันแหล่หยังกระดอกกระเทียเนาะพี่น้องเนาะสงสัยฝนที่ตกค่ะพี่น้องจ๋าเอาให้มันตกลงมาพี่น้องเอ้ยนี่เอาคอยสุบูสุคนย่ำแรงกินข้าวให้แซ่บอย่าทะเลาะกันเด้อล่ะผัวเมียก็ได้เนาะค่ะพี่น้องจ๋าค่อยๆกินค่อยๆเว้ากันเด้ออย่ากินแล้วทะเลาะกันไปนำมันบ่แซ่บดอกจ้าพี่น้องจ๋าเอาพี่ละเจ้าคือไปหาเว้าแนวทางเขาสิทะเลาะกันเนาะบ่แม่นพี่ละเคยเห็นยามแลงแหมทะเลาะกันแหมเออสมัยก่อนนี่มันทะเลาะกันดีคักดีแน่แท้พี่น้องจ๋าอีหลีค่ะข้างบ้านพี่รักทะเลาะกันดีเด้อพี่น้องเด้ออีหลี นี่บรรยากาศยามมื้อแลงมันบ่เป็นตาทะเลาะกันดอกพ่อใหญ่ลุงป้าน้าอาสุผู้สุคนเด้อคันผ่านมาเห็นคลิปนี้แล้วยิ้มแย้มแจ่มใสเนาะขอให้ทุกคนมีความสุขหลายๆพบพ้อพบผ่านแต่สิ่งดีๆในชีวิตพี่น้องจ้ามีความสุขรอบตัวทำอย่างไรให้มันมีความสุขพี่น้องเจ้าก็เฮ็ดมันดียิ้มแย้มแจ่มใสก็เพียงพอแล้วอย่าสิไปคิดอีหยังมากมายเนาะค่ะพี่น้องจ้าคือฮอดบ้านเฮาเนาะพี่น้องเนาะเห็นท้องฟ้าแบบนี้คิดถึงบ้านจังเลยแม่นค่ะพี่รักก็คิดฮอดบ้านคือกันเนาะค่ะพี่น้องจ๋าคิดฮอดสู่ผู้สู่คนบ่ว่าจะฝ่ายทางใดเนาะค่ะพี่น้องจ๋าคิดฮอดเบิดทุกคนเนาะหกโมงแลงแล้วพี่น้องเอ้ยมืดตื้อๆเดี๋ยวพี่รัฐไปก่อนพี่รัฐย่านคือกันเนาะค่ะพี่น้องจ๋าถึงแม้หน้าตาพี่รัฐจะเป็นอาวุธแต่พี่รัฐก็กลัวคือกันเด้อ <laughs> ไปก่อนพี่น้องเว้าแล้วก็ได้อีหลีค่ะพี่น้องจ๋าเอานี่ซ้ำนี่ล่ะพี่น้องขอบคุณหลายๆสำหรับมื้อนี้เนาะพี่น้องเนาะขอให้ทุกคนมีความสุขหลายๆพบพ้อพบผ่านแต่สิ่งดีๆในชีวิตเด้อค่ะเด้อมื้ออื่นก็นอนหลับฝันดีทุกคนตื่นสวยก็ได้ดอกมันเป็นวันหยุดพี่น้องจ๋าเงินทองไหลมาเทมาสุขีเด้อพี่น้องเด้อสุขีมันเด้อพี่น้องเด้อทุกๆคนมีความสุขหลายๆอ่ายอดวิวก็ทะลุล้านไปค่ะพี่น้องจ๋าเอาซ้ำนี่ละสวัสดีค่ะพี่น้องจ๋าสวัสดีจ้า